เร่งค้นหาผู้เสียหายลูกเรือหลวงสุโขทัยค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายนันทชัยสุขเกื้อนายกสมาคมชาวประมงบางสะพาน ร่วมกับเครือข่ายชาวประมงบางสะพานน้อย รวมถึงเครือข่ายจังหวัดชุมพร ร่วมกับเรือหลวงภูมิพล เรือหลวงกระบุรี เรือหลวงนเรศวร เรือหลวงอ่างทอง เรือของมูลนิธิต่างๆ เรือตรวจการประมง 611 และเรือประมงอีกกว่า 50 ลำ ได้ร่วมกันออกภารกิจค้นหาผู้สูญหายอีก 23 นาย ของกำลังพลลูกเรือหลวงสุโขทัย และช่วงกลางดึกนายประสิทธิ์ผู้งามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่รำพึง นายสุรศักดิ์สิงห์วิบูลย์กำนันตำบลแม่ลำพึง อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมผู้บริหารผู้ใหญ่บ้านผู้นำพื้นที่ ร่วมกันลำเลียงเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม ขึ้นท้ายรถกระบะเพื่อนำไปส่งลงเรือหลวงตากสินที่จะเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือประจวบท่าเรือน้ำลึกในพื้นที่อำเภอบางสะพาน โดยนำของที่ได้รับบริจาคมาส่งไปยังเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่กลางทะเล 24 ชั่วโมง จำนวน 5 คันรถกระบะให้กับเจ้าหน้าที่ที่ช่วยในการค้นหาลูกเรือเรือหลวงสุโขทัย ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมบริจาคสิ่งของและตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาเป็นต้นไป ของดรับบริจาคอาหารกล่องก่อน เนื่องจากมีอาหารสดเป็นจำนวนมากต้องนำมาแปรรูปก่อน วันที่ 22 ธันวาคม 2565 ที่ศูนย์อำนวยการค้นหาผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัย อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลเรือโทวิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทหารเรือภาคหนึ่งกล่าวว่า วันนี้ชุดปฏิบัติการการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัย ปฏิบัติการการค้นหาอย่างเข้มข้น และเพิ่มความถี่ค้นหาเพิ่มมากขึ้น กระจายพื้นที่ออกจากพื้นที่เดิมให้มากขึ้น ให้ขยายเพิ่มกว่าเดิมเรือใหญ่จำนวน 4 ลำพร้อมกองทัพเรือตากสิน เรือนราธิวาส เรือนเรศวร เรือกะบุรีและอากาศยาน เรามีเพิ่มเข้ามาจากกองทัพเรือภาคที่ 2 และกองทัพเรือภาคที่ 3 มาสมทบกับเรือภาคที่ 1 อากาศยานเฮลิคอปเตอร์ 7252 ลำ กรมตำรวจอีก 2 ลำ วันนี้มีเฮลิคอปเตอร์ 5 ลำ เครื่องบินลาดตระเวน 2 ลำ ตอนนี้สรชร.ภาคที่ 1 ภาคที่ 2 ภาคที่ 3 จะให้ครอบคลุมการค้นหาถึงจังหวัดชุมพร โดยจะมีเรือต270 โดยที่เรือจากกองทัพภาคที่ 2 มาสมทบคือเรือต270 ต214 มาลาดตระเวนตั้งแต่ตี 5 ตำรวจน้ำเพิ่มขึ้นตรวจการรวมเป็น 3 ลำ กรมประมงเรือตรวจการ 2 ลำ รวมทั้งเรือจากกรมทรัพยากรชายฝั่งเรือเจ็ตสกี รวมทั้งของอาสาสมัครมูลนิธิต่างๆ นอกจากนี้กลุ่มเครือข่ายเรือประมงประจวบคีรีขันธ์ชุมพร นำเรือประมงกว่า 50 ลำร่วมออกค้นหาผู้สูญหายอีกด้วย